สวัสดีนะคะ วันนี้สาวแคร์ไทหล่มก็จะพาทำเครปนะคะ เครปญี่ปุ่นกันค่ะ ไส้ที่ทำออกมาก็คือเป็นเครปใส่ไข่นะคะ ใส่ไข่แล้วก็มีพริกเผา ใส่หมูหยอง ใส่ไส้กรอกค่ะ หน้าตาออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือแป้งนี้แบบว่าสูตรนี้หอมมากเลยนะคะ อันนี้เป็นร้านของสาวแคร์เองค่ะ ทำขายอยู่ที่ตลาดนัดนะคะ ก็จะขายทุกวันนะคะ ยกเว้นวันจันทร์ค่ะ คนก็เยอะหน่อยนะคะ นี่เดี๋ยวรอให้สุกนะคะ แล้วก็จะแซะออกนะคะ ใกล้แล้วค่ะ เพราะว่าใส่ไข่ก็รอนานประมาณนึงอะค่ะ ก็เสร็จไปแล้วค่ะ 1แผ่นนะคะ แล้วก็จะเทแป้งไปอีกเลยนะคะ หมุนเองเลยนะคะ ด้วยใช้เทคนิคในการหมุนเองนะคะ ไม่ใช้แป้นพิมพ์นะคะ หอมหอมมากเลยค่ะ สดๆจากเตาเลยค่ะ ก็จะใส่ไข่ไก่ไปเลยนะคะ ต้องใส่ซอสเหยาะใส่เพื่อไม่ให้คาวด้วยค่ะ แล้วเราก็จะรอให้ไข่สุกนิดนึง อีกแผ่น เอาอีกแผ่นขึ้นก่อนนะคะ เครปใส่ไข่ แล้วก็จะหมุนไปเรื่อยๆค่ะ พอดีลูกค้าเข้าพอดีค่ะ ลูกค้าก็ยืนรออยู่ที่หน้าร้านนะคะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้เราก็ใส่ไข่ ใส่พริกเผาอีกเหมือนกันค่ะ พริกเผานะคะ แล้วก็ใช้เป็นของอะไรนะ แต่ยี่ห้อนี้หอมอะค่ะ หอมมาก อร่อยลงตัวเลยค่ะ ก็ใส่หมูหยองไปด้วยค่ะ หมูหยองจะไม่ใส่เยอะนะคะ เพราะว่ามันจะหวานมากค่ะ แล้วก็ อีกแผ่นนึงก็เราจะไม่ใส่ไข่นะคะ ใส่เป็น ช็อกโกแลตค่ะ แยมช็อกโกแลต ใส่ไส้กรอกเหมือนกันค่ะ อร่อยเข้ากัน อันนี้เป็นไส้หวานนะคะ ไส้หวานใส่ช็อกโกแลต ใส่หมูหยอง ใส่ ไส้กรอก แล้วก็โรยทาโร่นิดนึง ปลาทาโร่ปลาเส้นนะคะ แล้วก็โรยนมเนาะ โรยนมหอมๆเลยค่ะ แผ่นนี้ใกล้จะสุกแล้ว เรามาโรยซอสกัน เดี๋ยวเราก็จะเซาะขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะ สูตรนี้ทำขายดีนะคะ เพราะว่าแป้งนี่กรอบหอมมากเลยค่ะ เดี๋ยววันหน้าสาวแคร์จะพาทำแป้งเครปญี่ปุ่นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แผ่นหนึ่งก็รอไม่นานค่ะ ถ้าใส่ไข่ นี่ค่ะ ทำไว้ 3 แผ่นแล้วค่ะ นี่แล้วก็หมุนต่ออีกนะคะ แผ่นนี้ก็สุกไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ